ประเทศไทยโดยรวมๆเนี่ยนะครับก็มีความเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าการพัฒนาความสามารถของประเทศทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยไม่เร็วพอ ก็ทำให้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาวิธีให้เรา พัฒนาความรู้พัฒนาความสามารถทำให้รายได้ต่อหัวสูงขึ้น เพื่อที่จะให้เราหลุดจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางให้ได้
เรื่องหนึ่งที่เราสนใจก็คือความร่วมมือระหว่างภาครัฐมหาวิทยาลัยกับอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้มันคือนโยบายเลยว่ารัฐต้องการจะสร้างความร่วมมือสร้างความเข้มแข็งทางด้านอุตสาหกรรมให้กับ SME แต่ว่า SME เนี่ยจะโตได้มีงานวิจัยต้องอาศัย Science and Tech อันนี้ก็เป็นนโยบายเชิง Science and Tech แต่นี้มาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันเกิดได้ มันก็ไปศึกษาว่าเอ๊ะทำให้เกิดความร่วมมือระหว่าง3ปาร์ตี้เนี่ยมันมีกลไกอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราจะตั้งนโยบายแบบนี้เนี่ยมันจะ work ไหม อันนี้คือวิจัยนโยบาย
จริงมจธ.เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่งอยู่แล้วทางด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ แต่ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะสร้าง Impact สร้างผลกระทบให้ได้มากกว่านั้นเนี่ยเราคิดว่าเราต้องพยายามที่จะเข้าถึงระดับนโยบาย 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีหน่วยงานหนึ่งเรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือเรียกว่าสวทนเนี่ยมีหน้าที่ออกนโยบาย เขาคิดว่านโยบายเนี่ยมันต้องมาจากการทำวิจัยด้วยไม่ใช่อยู่ดีลอยๆมา เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นที่มาว่าทำไมมจธ.อยากจะทำก็เลยมาคุยกันแล้วก็ตกลงกันร่วมมือกันสร้างSTIPIนี้ขึ้นมา
ตอนนั้นเนี่ยเราก็อาศัยทีมงานที่มีประสบการณ์ทำด้านพลังงานทำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านไบโอเทคกันอยู่แล้วก็อาศัยฐาน ที่ทำอยู่แล้วระดับหนึ่งแล้วก็อาศัยฐานนี้ของสวทน.ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องดูวิจัยเชิงนโยบายด้านต่างๆภาพหนึ่งที่เราสนใจก็คือว่าในกลไกที่จะยกระดับความสามารถของภาคอุตสาหกรรมให้มีเทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีได้เนี่ยทำกลไกที่ทำให้เกิดเทคโนโลยี localization เข้ามาเอาเทคโนโลยี localization มาเสริมกับพื้นฐานบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วเพื่อที่จะต่อยอดให้เรามีความเข้มแข็งทางเทคโนโลยีมากขึ้น
STIPI นะครับ S ก็ย่อมาจาก Science หรือว่าวิทยาศาสตร์นะครับ T มาจากเทคโนโลยีนะครับ I Innovation หรือว่านวัตกรรม P คือ Policy หรือว่านโยบาย I ก็คือ Institute หรือว่าสถาบันนะครับก็โดยรวมก็คือสถาบันนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม STIPI เนี่ยเป็นสถาบันวิจัยนะครับเพราะนั้นจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือทำวิจัยและเป็นการวิจัยเชิงนโยบายเพื่อการ กำหนดนโยบายของประเทศนะครับทำอย่างไรถึงจะทำให้ประเทศเนี่ยมีนโยบายทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ดีที่ถูกต้องมาด้วยเหตุผลทำยังไงถึงจะทำให้ประเทศเรามีภาคเอกชนที่เข้มแข็งตรงนี้ก็จะเป็นการวิจัยเพื่อหานโยบายที่ดีที่สุดให้กับประเทศครับ
ตัว STIPI อะครับเราเป็นสถาบันวิจัยนโยบายถูกไหมฮะ output ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นเหมือนกับว่าเป็น white paper เป็นเหมือนกับข้อเสนอแนะ ทีนี้ด้วยตัว STIPI เองทำงานค่อนข้างใกล้ชิดกับสอวช เราทำงานกับเขาเราก็จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอยากจะรู้อะไร ปัญหาอะไรที่ประเทศยังมีอยู่ปัญหาอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจของโลก แล้วเราก็คิดว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการตอบคำถามตรงนั้นนะ
สำหรับงานวิจัยส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไม่ได้เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมด้านใดด้านหนึ่งควรจะต้องมองถึงภาพรวม เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาทำงานควรจะต้องมีความสนใจที่หลากหลายก็ต้องมีความรอบรู้
ต้องเรียนว่าเรามีทีมที่เข้มแข็งมากนะครับ แล้วก็พร้อมจะรับงานท้าทายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นบนฐานแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะพาให้ เราเชื่อมโยงและสร้างฐานการวิจัยนำไปสู่การเสนอนโยบายที่อยู่บนฐานของเหตุและผลบน ข้อเท็จจริงได้ดี แล้วก็บน ความเชื่อว่า เราทำได้ดีกว่านี้ได้ดีอีกได้ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆ มีการพัฒนาต่อเนื่องเนี่ยผมก็เชื่อว่า ทีมนี้จะเป็นทีมที่มีคุณค่าและความหมายกับประเทศชาติอย่างมากครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ตั้งเอมไว้ค่อนข้างสูงสำหรับ STIPI ว่าเราคงไม่ได้เป็นแค่สถาบัน ในประเทศ เรามองถึงกรอบของอาเซียนด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีความร่วมมือกับต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเพื่อนบ้าน
จริงๆต้องบอกว่า STIPI ค่อนข้างโชคดีนะครับเป็นจริงเป็นวิสัยทัศน์ของผู้ใหญ่ ที่เขาวางไว้ว่ามีสถาบันที่เกิดขึ้น เรียกว่าเราเป็นที่เดียวที่ทำวิจัยเฉพาะเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะทำให้สถาบันเราเป็นสถาบันที่เก่งแล้วก็โฟกัส ถ้าพูดถึงนโยบาย วทน STI Policy นะต้องมาที่นี่ อันนี้ก็จะทำให้เราเป็นเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มของวิจัยนโยบายทางด้านวทน วันนี้ STIPI พร้อมแล้วนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังขับเคลื่อนนะครับทางด้านนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศนะครับ เพื่อให้มีประเทศเรามีความก้าวหน้าไปสู่ระดับนานาชาติ